ปิดตำนานดาวรุ่งตลอดกาล ธีโอ วัลค็อตต์ ปีกทีมชาติอังกฤษและสโมสรอาร์เซน่อลประกาศแขวนสตั๊ดเป็นที่เรียบร้อยด้วยวัย สามสิบสี่ ปี เหลือไว้เพียงตำนานกับคำว่าดาวรุ่งตลอดกาล สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Midlane Channel ครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับนักเตะอย่าง ธีโอ วัลค็อตต์ นะครับ ที่เจ้าตัวเนี่ยได้รับฉายาว่าเป็นดาวรุ่งตลอดกาลนั่นเองครับ โดยตัวของวัลค็อตต์ครับแยกทางกับนักบุญเซาแธมป์ตันหลังจากหมดสัญญาในฤดูกาลล่าสุดที่ผ่านมา ก่อนตัดสินใจยุติอาชีพการค้าแข้งยาวนานมากกว่า สิบแปด ปีนะครับ เรียกได้ว่าเกือบ สอง ทศวรรษบนเส้นทางการค้าแข้ง ธีโอ วัลค็อตต์ผ่านช่วงเวลามามากมาย ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ประสบความสำเร็จ และก็เรียกได้ว่าเป็นจุดตกต่ำของเจ้าตัวนะครับ ในทั้งระดับสโมสรและทีมชาติ รวมไปถึงการนำไปถูกเปรียบเทียบกับตำนานนักเตะอย่างเทอรี่ อองรี จนได้รับฉายาว่าเป็นนิวอองรีในสมัยที่ยังค้าแข้งอยู่กับปืนใหญ่อาร์เซนอล วัลค็อตต์มีคุณสมบัติหลายอย่างที่สามารถตามรอยอองรีได้ไม่ยาก ไม่ว่าจะเป็นความเร็วลีลาการเล่นรวมไปถึงเริ่มต้นในตำแหน่งปีกเช่นเดียวกันก่อนที่จะขยับมาเป็นกองหน้า แต่จนแล้วจนรอดนะครับ ปีกความเร็วสูงชาวอังกฤษรายนี้ก็ไม่สามารถนะครับไปสู่จุดสูงสุดที่หลายคนคาดหวังได้ และไม่สามารถสลัดภาพดาวรุ่งตลอดกาลของปืนใหญ่อาร์เซนอลให้พ้นไปแม้นค้าแข้งอยู่นานหลายปี โดยจุดเริ่มต้นของวัลค็อตต์มีชื่อเสียงมาตั้งแต่เด็กหลังสามารถแจ้งเกิดกับนักบุญเซาแธมป์ตันได้ จนทำให้หลายทีมในอังกฤษให้ความสนใจก่อนจะเป็นทีมอย่างอาร์เซนอลที่สามารถคว้าตัวมาร่วมทีมได้ในเดือนมกราคมปี สองพันหก แต่ตลอดเวลา สี่ห้า เดือนแรกที่ย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลก็ไม่ได้รับโอกาสในการลงเล่นในสนามมากเท่าไหร่จากกุนซืออย่างอาร์เซน เวนเกอร์ ทว่าสเวนโกรันอีริกสันกุนซือของทีมชาติอังกฤษในยุคนั้นนะครับทำความเซอร์ไพรส์เรียกธีโอ วัลค็อตต์ครับติดทีมไปลุยรอบสุดท้ายฟุตบอลโลก สองพันหก ที่เยอรมันท่ามกลางการตั้งคำถามจากหลายส่วนและก็หลายๆคนเลยทีเดียว ซึ่งการตัดสินใจเอาเด็กที่เพิ่งอายุครบ สิบเจ็ด ปี และไม่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกไปลุยทัวร์นาเมนต์ที่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอย่างฟุตบอลโลกเนี่ยน่าจะเป็นการตัดสินใจที่เรียกได้ว่า มีคำถามเกิดขึ้นแน่นอน วัลค็อตต์เนี่ยได้เล่นเกมอุ่นเครื่องกับเบลารุสก่อนฟุตบอลโลกเปิดฉาก ทว่าไม่ได้รับโอกาสแม้แต่วินาทีเดียวในทัวร์นาเมนต์ที่ฟุตบอลโลกจัดขึ้นที่เยอรมัน ส่วนในระดับสโมสรครับ วัลค็อตต์ได้เริ่มต้นกับอาร์เซนอลแบบจริงๆจังๆ ในฤดูกาล สองพันหก สองพันเจ็ด ตั้งแต่เปิดสนามลงเป็นตัวสำรองก่อนอาจจะจ่ายบอลให้กับจิลเบโต ซิวานะครับยิงประตูตีเสมอแอสตันวิลล่า วอลคอตได้ลงตัวจริงในลีก ห้า นัดติด ส่วนใหญ่ลงเป็นตัวสำรองและไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามแบบ สิบเอ็ด ตัวจริงเท่าไหร่ แต่ทว่าได้เล่นเต็มเกมในรายการอย่างลีกคัพที่เจ้าตัวเนี่ยกลายเป็นตัวหลักเช่นเดียวกับแข้งดาวรุ่งรายอื่นที่ได้รับโอกาสจากอาร์เซนเวนเกอร์นั่นเองและหลังจากนั้นเจ้าตัวก็ค่อยๆเก็บประสบการณ์จนสุดยอดกองหน้าของทีมอย่างเทอรี่ อองรีนะครับตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาซึ่งเป็นการเปิดทางให้เจ้าหนูรายนี้ได้เป็นตัวเลือกมากขึ้นในการลงสนามซึ่งในฤดูกาลนั้นเจ้าตัวได้ลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบเก้า นัดทำได้ เจ็ด ประตูจนในฤดูกาล สองพันแปด สองพันเก้า เจ้าตัวได้ตัดสินใจเปลี่ยนมาใส่หมายเลข สิบสี่ ตามรอยไอดอลอย่างเทอรี่ อองรีและเล่นในตำแหน่งริมเส้นฝั่งขวาและเจ้าตัวก็กลายเป็นกำลังหลักของทีมแต่ทว่าเจ้าตัวก็เริ่มประสบปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนจนไม่สามารถลงเล่นได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองหลังจากหายอาการบาดเจ็บเจ้าตัวก็ได้รับโอกาสในการลงสนามอยู่เรื่อยๆจนในฤดูกาล สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม อาร์เซนอลจำเป็นต้องปล่อยโรบินฟานเพอร์ซี่กองหน้าตัวเก่งที่เหลือสัญญาเพียงปีเดียวให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนทำให้อาร์เซนเวนเกอร์ครับตัดสินใจขยับวอลคอตขึ้นมาเล่นเป็นกองหน้ามากขึ้นและในซีซั่นนั้นวอลคอตครับตอบแทนอาร์เซนเวนเกอร์ด้วยผลงาน ยี่สิบเอ็ด ประตูจากทุกรายการเป็นดาวซัลโวของทีมครั้งแรกและเป็นผลงานที่ดีที่สุดนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมปืนใหญ่และนอกจากนี้ก็ทำไปอีก สิบหก แอสซิสต์จน สอง เดือนต่อมาครับวอลคอตสามารถทำแฮตทริกแรกในพรีเมียร์ลีกจากการเหมา สาม ประตูและอีก สอง แอสซิสต์ในเกมถล่มนิวคาสเซิล เจ็ด ประตูต่อ สาม จากอดีตดาวรุ่งของเซาท์แฮมป์ตันก็เริ่มฉายแสงความสามารถให้กับปืนใหญ่อาร์เซนอลจนได้แต่ทว่าโชคร้ายบาดเจ็บบริเวณเอ็นหัวเข่าฉีกจากเกม เอฟ เอ คัพทำให้ต้องพักยาวมากกว่า หก เดือนและหมดสิทธิ์ลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ ทันทีจากฟอร์มการเล่นที่เรียกได้ว่ากำลังทำได้ดีและน่าจะได้ลงเล่นในศึกฟุตบอลโลกแต่ทว่าเจ้าตัวทำได้เพียงนอนรักษาอาการบาดเจ็บที่เรียกได้ว่าใช้เวลานานมากกว่า สิบ เดือนเลยทีเดียวกว่าจะกลับมาเล่นได้อีกครั้งนั่นเองและเมื่อหายจากอาการบาดเจ็บเจ้าตัวก็พยายามเร่งฟอร์มการเล่นให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่ทว่าก็ไม่สามารถรักษาฟอร์มเก่งเหมือนครั้งก่อนก่อนที่จะบาดเจ็บได้นั่นเองจนในสุดท้ายครับเจ้าตัวตัดสินใจปิดฉาก สิบสอง ปีกับอาร์เซนอลโดยการลงเล่นไปทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบเจ็ด นัดยิงได้ หนึ่งร้อยแปด ประตูและอีก แปดสิบ แอสซิสต์นั่นเองครับหลังจากนั้นเจ้าตัวตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมอยู่กับเอเวอร์ตันแต่ทว่าก็ไม่ค่อยมีโมเมนต์อะไรที่น่าจดจำเท่าไหร่จนสุดท้ายต้องกลับมาตายรังกับนักบุญเซาแฮมป์ตันกลับนักบุญในรอบที่สองก็เรียกได้ว่าไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ แทบจะไม่มีโอกาสในการลงสนามเท่าที่ควร เนื่องจากอายุที่มากขึ้น และก็ฟอร์มการเล่นที่ไม่สามารถกลับมาเก่งได้อีกเช่นเคย จนสุดท้ายเจ้าตัวครับ ตัดสินใจอำลาอาชีพอย่างเป็นทางการ ทิ้งไว้เพียงแค่ความทรงจำกับการเป็นดาวรุ่งตลอดกาลตามที่แฟนบอลเรียกขานเจ้าตัวนั่นเอง โอเคครับ ก็ปิดตำนานเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับปีกดาวรุ่งตลอดกาลอย่างธีโอ วัลค็อตต์นะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง MIDLANE Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ See you again ครับผม